สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยในสูตรเม็ดเดียวกันอีกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปตรวจหวยฮานอยเมื่อวานกันก่อนนะ ว่าสูตรเม็ดเดียววิ่งรูดหนึ่งเนี่ย มีเข้าฮานอยไหนบ้างนะคะ เมื่อวานนะคะ แอดให้เน้นวิ่งรูดหนึ่งนะ ก็ เลขเจาะก็มีทั้งหมด 6 ชุดนะคะ มันเข้า 2 ฮานอยค่ะ เข้าฮานอยพิเศษกับ VIP นะคะฮานอยพิเศษ ก็เข้า 01 มาบนนะคะ 01 นะ อันนี้ก็คือเข้าวิ่งรูด 1 นะ เข้า 01 บนนะ แต่ทีเนี้ยเจาะ 6 ชุดเนี้ย ไม่เข้านะคะ แต่ถ้าใครรูด 1 นะเข้านะ เข้าวิ่งรูดบนเด้อฮานอยพิเศษนะ อย่างที่แอดบอกเนี่ย เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ เพราะบางครั้งเจาะอาจจะไม่เข้าเสมอไปนะVIP เข้า 21 บนค่ะ เข้า 21 นะ แล้วก็เข้าเลขเจาะด้วยค่ะ ออกตัวกลับเด้อ ต้องไปกลับด้วยนะคะ สรุปแล้วแนวทางเมื่อวานเน้นวิ่งรูด 1 เข้านะคะ เข้าฮานอยพิเศษ 01 วิ่งรูดบน VIP เข้า 21 บนนะคะ ตัวเจาะออกตัวกลับนะ แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ หากใครตามนะคะ ตามมาถึง VIP เลยนะคะ หากใครตามมาถึงนี่นะ เพราะฮานอยปกติมันไม่เข้านะคะ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวในสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะ ว่าแอดจะให้แนวทางเลขเด็ดอะไรบ้างนะคะ มารับชมหวยแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววันนี้นะคะ วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ เน้นวิ่งรูด วันนี้แอดให้แนวทาง เน้นวิ่งรูด 7 ค่ะ ให้ 7 เด้อ เรามาดูกันค่ะ เลขเจาะ6ชุดนะคะ มี 7 อะไรกันบ้างนะคะ 6 ชุดนะคะ เลขเจาะ 71 72 74 76 78 และ 79 ค่ะ หัวใจหลักสำคัญของสูตร เม็ดเดียวนะคะ คือเน้นวิ่งรูดค่ะ วิ่ง 7 รูด 7 เด้อเผื่อเจาะ 6 ชุดนี้มันไม่มานะ มันไม่เข้านะ ก็ถ้าใครรูดก็ยังเข้านะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นฮานอยรวมนะ สูตรเม็ดเดียวเนี้ย เสี่ยงโชคฮานอยรวมนะคะ จะฮานอยไหนก็ได้นะ แต่แอดเน้นฮานอยรวมคือพิเศษปกติและ VIP เด้อ ฮานอยอื่นๆได้อีกนะ มันมีหลายฮานอยนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะ เข้ามาดูเพื่อเป็นแนวทางกันได้นะคะ เข้ามารับชมเล่นๆ มารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะ มาเทียบเลขแกะกับแนวทางท่านอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ ถ้ายังไงก็ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ มันก็เข้าติดกันมา2วันแล้วเนาะที่ว่าเข้าเจาะด้วยเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่านี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ แอดก็ไม่รับประกันเด้อว่ามันจะเข้าดีอีกหรือเปล่า อ่ะก็ถ้าใครชอบน้อยชุดก็ตามนี้ค่ะ ที่แอดก็เน้นไว้เนาะสูตรเม็ดเดียววิ่งรูด7ถ้าเข้าก็โชคดีไป ถ้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งนะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเด้อ แล้วก็หากใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดรบกวนฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อไปกันนะคะ เช่นแอดมีแนวทางหวยฮานอย หวยลาว หวยมาเลหวยไทย หวยออมสินมาใหม่เนี่ยก็ระบบแจ้งเตือนจะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ก็เข้าไปกดดูได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมแนวทางที่แอดได้วางไว้ได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ หวยทุกหวย ตัวเลขทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่มีใครให้แนวทางแม่นเข้าทุกวันนะคะ และไม่มีใครให้แนวทางหลุดทุกวันด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ เรามารอฟังผลค่ะว่าแนวทางสูตรเม็ดเดียวของแอดเนี่ยจะเข้าฮานอยไหนบ้าง หรือจะหลุดก็ไม่รู้สินะนะคะ <laughs> ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันค่ะ ไม่มีคำพูดใดที่จะสวยหรูเท่ากับคำว่าขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆกันนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกการกดติดตามทุกการเข้ามารับชมการคอมเมนต์การกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็มาพบแนวทางเลขเด็ดกันใหม่นะในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ